สวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้ก็อีกเหมือนเดิมจะเป็นพระเนื้อโลหะนะฮะแต่เนื้อโลหะอันเนี้ย ก็จะเป็นลพบุรี นะครับ เป็นลพบุรีหูยาน นะฮะ น่าจะใช่เนาะอืม ใช่อยู่เป็นเนื้อโลหะด้านหลังก็เป็นลายมุ้งเหมือนกันนะฮะ มีไม้โชว์สี่ห้าองค์นะครับ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับโดยประมาณ โดยประมาณสักขนาดเนี้ย นะครับสี่ห้าองค์ แล้วก็ สวยพิมพ์สวยชัดเจนคมชัด ชัดหมดนะฮะ นั่งฐานบัวนะครับ นั่งบนฐานบัว ห้าดอก หนึ่งสองสามสี่ห้า นั่งบนฐานบัวห้านะครับบัวหงายแต่ไม่มีบัวคว่ำ บัวหงายอย่างเดียวห้า นะครับ เนื้อทองเหลืองเขาเรียกทองเหลืองหรือว่าเนื้อ เนื้อทองดอกบวบแหละแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ล้างนะครับส่วนมากพระยุคนี้จะเป็นเนื้อผสมหลายๆอย่างนะฮะไม่มีผสมอย่างเดียว แต่ยุคหลังๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นทองเหลืองออกมาเลยทองเหลืองจริงๆเลยนะครับ <coughs> แต่เนี่ยจะมีสี่ห้าอย่างเขาเขาในยุคนั้นเขาจะทำดีหน่อย นะครับที่ผสมออกมาที่เป็นทองแล้วก็ไม่มีสนิม นะครับแต่อันนี้ไม่มีสนิมเขียวนะ จะเป็นสนิมแดง แล้วก็สนิมดำ สนิมเขียวไม่ค่อยมี แล้วก็หน้าตาคมชัดมากๆนะครับ นั่งอยู่บนฐานบัว มันจะเป็นเขาเรียกลพบุรีหูยานใช่ไหมมันก็เหมือนกับพระดินที่ผมมีอยู่นะแต่อันนี้เป็นเนื้อโลหะ อันนี้มีไม่เยอะ ผมได้มานิดหน่อยนะครับก็เลยเอามา ให้ทาง เอฟ ซี ผู้ติดตามแล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยได้ชมกันแล้วก็ อยากเช่าหาอยากใช้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมแอดไลน์ หรือโทรคุยก็ได้นะครับ วันนี้ก็ ช่วงหลังสงกรานต์นี้ก็จะอาจจะ ทำน้อยหน่อยนะฮะเพราะว่าถ้ามันช่วงที่มีงานเข้ามาบ้างอะไรบ้างเราก็ หยุดบ้างเที่ยวบ้างนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนหรอกก็อยู่นี่แหละแต่เพียงแต่ว่า คนที่ทำอยู่แล้วอยู่เนี่ยเขาก็ต้องหยุดกันบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยเราเองก็ ก็เลยทำอาจจะทำวันต่อวันบางที บางทีก็ทำวันต่อวันบ้างบางทีก็ทำ วันนึงสักสองสามคลิปอะไรเงี้ย แล้วก็ไปลงไว้ลงไว้เพราะว่าบางบางวันถ้ามันติดงานแล้วเราก็ทำไม่ได้เราก็ต้องทำล่วงหน้าไว้ นะฮะเพราะว่า เพราะว่าถ้าเกิดไปทำวันต่อวันวันต่อวันทุกวันเลยเนี่ยมันก็ ยัง กลัวว่า มันก็จะหายไปนานเกินไปนะฮะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณมากๆครับผมครับสวัสดีครับ